ปราสาทสายฟ้าโละมาเซโลยาโลแต่ยังคงได้เล่นในไทยต่อเมื่ออุทัยธานี FC คว้าตัวไปร่วมทัพเรียบร้อย โดยมาเซโลยาโลกองหลังทีมชาติกินีบิสเซาวัย 31 ปีคนนี้ครับ ดีกรีก่อนมาไทยลีกถือว่าดีเลยนะ เคยเล่นอยู่กับเยาวชนของมาดริดเคยอยู่กับยูเวนตุสและเคยอยู่กับฟูแล่มในเกาะอังกฤษ แต่พอมาอยู่กับบุรีรัมย์ครับก็ถือว่าผลงานไม่ค่อยเปรี้ยงสักเท่าไหร่ มีจุดเด่นเรื่องของการเก็บลูกกลางอากาศกับส่วนสูง 193 เซนติเมตรอันนั้นก็จริง แต่ว่าเรื่องของความเชื่องช้า แล้วก็การออกบอลจากแดนหลังที่ดูไม่ค่อยละเอียดสักเท่าไหร่ ก็ทำให้โอกาสช่วงหลังของเขาครับ หายไปเลยทั้งในไทยลีกแล้วก็ฟุตบอลถ้วย กลายเป็นพันษาเหวิบูลย์ที่ทำผลงานได้ดีกว่า และแย่งตำแหน่งไปทำให้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดและมาเซโลยาโลก็จะไม่ได้ขยายสัญญาต่อกันในฤดูกาลหน้า แล้วก็เป็นอุทัยธานี FC ครับช้างป่าห้วยขาแข้งที่ถือว่าเป็นสิงห์ปืนไวในดีลนี้ ต้องการกองหลังใหม่อยู่พอดี แล้วก็สอยมาเซโลยาโลไปร่วมทัพเรียบร้อยครับ นี่ถือเป็นต่างชาติรายที่ 2 อย่างเป็นทางการของอุทัยธานี FC ที่เสริมทัพเข้ามาในครั้งนี้ ต่อจากชิโกซี่เอมบ้าที่กลับสู่ทีมอีกครั้งครับ และรอดูกันว่าดีลนี้มาเซโลยาโลไปอยู่กับอุทัยนั้นจะปังหรือแป๊กในฤดูกาลหน้าครับ